เอาละฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง overzone นะครับก็อยู่กับเกม Garena Free Fire กับสายฟรีกันอีกแล้ว วันนี้ก็คือมีกิจกรรมสายฟรีนะอัปเดตกันมาถึง 3 กิจกรรมกันเลย ก็บอกเลยว่าแต่ละกิจกรรมเนี่ยแจกของเนี่ยบอกเลยว่าโคตรดีทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมก็ไม่ควรพลาดกันเลยนะครับว่าแต่ละกิจกรรมเดี๋ยววันนี้ผมก็ตามปกคลิปเลย วันนี้ก็คือจะมาสอนเก็บเป็นกล่องใหม่นั่นเองนะครับเป็นกล่องพังนั่นเองซึ่งคุณผู้ชมก็น่าจะได้รับกันไปแล้วในหน้ากล่องจดหมาย ซึ่งใครที่แบบเปิดได้กล่องแรกแล้วได้กระเป๋าไปแล้วอันนี้ก็จะโชคดีไปนะครับส่วนคนที่เปิดแล้วเปิดเล่าเปิดไม่ได้นะครับวันนี้ผมก็จะมีเทคนิคในการหากล่องพังนั่นเองนะครับนะที่จะได้แบบเยอะๆแล้วก็จะได้แบบครบ แล้วก็จะได้รับเป็นกระเป๋าสุดแรฟรีนั่นเองนะครับผมนะโอเคมันก็ก่อนอื่นเลยที่จะไปรับชมรายละเอียดของกิจกรรมของสายฟรีทั้งหมดเนี่ยครับผมก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 2,000 ไลค์กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมของสายฟรีกันก่อนเลยวันนี้ก็คืออัปเดตก็คือหัวกะโหลก purple หรือว่าหัวกะโหลกสีม่วงเนี่ยสามารถไปตามหาได้แล้วในตัว map เลยนะผมก็คือสามารถเก็บได้ใน map เลยก็คือเก็บได้ทั่วไปเลยก็หาง่ายๆมากเลยสำหรับ Black Purple ก็หาเก็บได้เฉพาะวันนี้และก็วันพรุ่งนี้เท่านั้นนะครับก็อย่าลืมไปหาเก็บกันด้วยสำหรับ Black Purple นะครับผมนะก็สามารถเอามาแลกเป็น skin ปืนถาวรด้วยนะครับนี่เลยนะครับแล้วก็ต่อไปเลยก็คือมีกิจกรรม Booyah Challenge ใช่ไหมผมนี่ก็คือเป็นกิจกรรม Booyah แล้วก็เราจะได้รับมาเป็นหินแปลงร่างเอง ถ้าเราได้ที่1ใช่ไหมทุกคนถ้าเราชนะได้ที่1ปุ๊บเราก็สามารถรับได้เป็นหินแปลงร่างตัวนี้เลยเดี๋ยวผมขอรับไปเลยนะครับนี่ขอรับไปเลยนี่ได้เลยฟรีๆยกเซิร์ฟเลยนะคุณผู้ชม ก็อย่าลืมมารับกันด้วยนะครับสำหรับกิจกรรม Booyah Challenge นั่นเอง ก็คือเล่นให้ได้ชนะอันแหละได้ที่1ปุ๊บเราก็สามารถมารับได้เลยนะครับตอนแรกผมคิดว่ามันสุ่ม drop นะเนี่ยไม่นะครับผมกิจกรรมสายฟรีต่อมาเลยในวันนี้มาเยอะมากๆเลย ก็คือเป็นกิจกรรมประตูมิติสู่ปาร์ตี้กระดูกนั่นเองนะครับผมคุณผู้ชมก็สามารถเลือกท่าทางที่คุณผู้ชมได้เล็งไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะรับกันไปหมดแล้วแหละซึ่งผมเนี่ยมีทุกท่าทางแล้วผมจะกดรับไปแล้วก็มันจะได้ยังไงทุกคนมันจะได้ซ้ำหรือเปล่า คือผมมีแล้วทุกคนแต่ละท่าทางก็น่าจะแบบไม่ได้อะไรนะครับคิดว่าจะได้โทเค็น FF แต่ไม่นะครับผมโอเคมันก็มีกิจกรรมอะไรอีกหรือเปล่ากิจกรรมตัวนี้ก็คือนำโทเค็นแบตเตอรี่ตอนนี้คือผมเก็บได้เกือบครบแล้วแหละผมน่าจะเกือบได้ surfboard แล้วนะครับผมนี่เข้ามาเล่นได้ที่หน้ากิจกรรมกันเลยนี่เห็นไหมทุกคนผมก็สามารถรับ surfboard ได้แล้วนะครับผมนี่เห็นไหม airboard ผมรับได้แล้ว Electro Surfing นั่นเองโคตรเท่ครับผมก็มันเข้าในคอลเลกชันเลยหรือเปล่านะ airboard เข้าในคอลเลกชันเลยนะครับนี่ไหนนะ ไหนอะใหม่อะทุกคนไหนหน้านี่ครับผมเอ้ยเฮ้ยเอฟเฟกต์โคตรสวยบอกเลยว่าไม่ควรพลาดเลยนะครับนี่ โคตรสวยจริงๆนี่ Electro Surfing ผมขอใช้ไปเลยดีกว่านะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผมก็คือนี่เลยเป็นกล่องตัวนี้เลยนะครับผมก็คือเป็นกล่องพังนั่นเองตอนนี้ก็คือผมมีอยู่ทั้งหมด10กล่องนั่นเองนะครับมันก็คือเราจะมาลุ้นเป็นกระเป๋าตัวนี้เลย เป็นกระเป๋าอะไรนะกระเป๋า cooler ใช่ไหมผมนี่เป็นกระเป๋า cooler นั่นเองเป็นกระเป๋าที่สวยมากๆเลยนะครับผมนี่ก็บอกเลยว่าสายฟรีไม่ควรพลาดเลย ก็เดี๋ยวผมจะมาบอกเคล็ดลับที่การหากล่องพังเนี่ยให้ได้เยอะๆนั่นเองนี่ตอนนี้ผมได้มา10กล่องแล้วนะครับมาเล่นแค่แป๊บเดียวประมาณชั่วโมงหนึ่ง2ชั่วโมงเนี่ยผมก็ได้มา10กล่องแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมขอเปิดไปก่อนเลยดีกว่านะครับผมเปิดไปทีละกล่องดีกว่าปุ๊บได้โอ้โห กล่องแรกก็เกลือเลยนี่อุ้ยกล่องที่2ได้รูปมาเลยนะครับผมนี่เอ้ยได้เป็นเซตเลยนะครับนี่เป็นแบบสีม่วงโคตรสวยโอเคนะครับผมขอเปิดต่อเนื่องไปเลยดีกว่าปุ๊บ ได้ตัวสัมภาระมาอีกแล้วโอ้โหเกินปุ๊บโอ้โห เฮ้ยออกยากเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่เล่นๆนะครับผมเอ้ย เคยได้มาแล้วนะครับผมนี่ผมได้มา2อย่างแล้วเหลืออีกกระเป๋าอีก1อย่างเท่านั้นเองดูซิผมจะเปิด5กล่องจะได้หรือเปล่านะครับปุ๊บ อ่ะ นี่ไงครับผมก็คือมันไม่ได้ครับผม <laughs> 10กล่องไม่ได้อะไรเลยอ่ะคุณผู้ชม10กล่องผมไม่ได้กระเป๋านั่นเองนะครับผมนี่ ก็เดี๋ยวหากคุณผู้ชมเกลือเหมือนผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปบอกวิธีการหาให้ได้ครบ10กล่องแบบไวๆเหมือนผมนะครับนะก็คือกิจกรรมตัวนี้ที่จริงคุณผู้ชมก็ไม่ต้องรีบก็ได้นะเพราะว่ากิจกรรมการหากล่องพังหรือว่ากล่องลุ้นกระเป๋าแรตัวนี้เนี่ยมันสามารถหาได้ตั้งแต่วันนี้วันที่16จนถึงวันที่24เลยนะครับนะมันไม่ใช่ drop เฉพาะวันนี้นะครับก็คือสำหรับคนที่ยังไม่รู้สำหรับกล่องพังตัวนี้หาได้ยังไงนะครับนะก็คือคุณผู้ชมเนี่ยสามารถเข้าไปเล่นในโหมดทุกโหมดนั่นแหละก็คือหลังจบแมตช์เนี่ยคุณผู้ชมก็จะได้รับมาเป็นกล่องพังนั่นเองนะครับนะหลังจบแมตช์ถ้าแบบเราชนะก็มันก็มีสิทธิ์ได้รับนั่นเองนะครับถ้าเราแบบเราแพ้มันก็มีโอกาส drop น้อยกว่านะครับนะเราต้องชนะเท่านั้นถ้าเราชนะก็คือเรามีสิทธิ์ได้รับแน่นอนเลยนะครับผมนี่ก็คือผมไปเล่นมาประมาณนี้เลยผมไปเล่นมาเมื่อเช้านะครับผมก็คือสะสมกล่องมาครบ10กล่องเนี่ยก็ใช้เวลาไปประมาณ2ชั่วโมงนั่นเองนะครับผมนี่ก็คือเล่นไปประมาณนี้เลยครับผมก็คือได้ที่1ได้ที่1ได้1ก็คือได้กล่องมาทุกรอบเลยมารอบนี้ก็คือไม่ได้กล่องนั่นเองเมื่อผมแพ้นะครับผมนะผมเล่นเป็นโหมด จัดอันดับ 4v4 นั่นเองนะครับนี่ก็คือผมแพ้ไปนะครับนี่ได้ที่2ก็คือไม่ได้รับนั่นเองนะครับแต่ตาสุดท้ายตัวนี้ก็คือมันก็ได้นะครับผมผมแพ้ก็ได้อันนี้ก็คือมันก็น่าจะอยู่ที่การ drop ด้วยถ้าเราได้ที่1มันก็มีสิทธิ์ drop มากกว่านะครับนะทีนี้ถ้าใครอยากหากล่องให้ได้เยอะๆภายในวันเดียวอยากได้กระเป๋าให้ครบในวันเดียวได้ของ rare ครบในวันเดียวของฟรีเนี่ยจะทำยังไงนะครับผมแนะนำเลยให้ไปเล่นเป็นโหมดจัดอันดับ 4v4 หรือว่าเป็นโหมด 4v4 ธรรมดานั่นเองนะครับผมนะก็มีโหมด 4v4 ทะเลทรายมาด้วยทำให้เราไม่น่าเบื่อนะครับก็สามารถไปเล่นก็ได้นะครับสำหรับ 4v4 เนาะก็คือมันจะจบไวกว่าเล่นจบประมาณถ้าเราชนะก็ประมาณ10นาทีกว่าๆนั่นเองนะครับไม่นานแน่นอนเลยก็สำหรับจัดอันดับเนาะส่วนคุณผู้ชมที่เล่นแบบเป็นธรรมดาหรือว่าโหมด rank เนี่ยโหมดธรรมดาหรือว่าโหมด rank เนี่ยก็คือจะใช้เวลาประมาณ17นาทีถึง20นาทีเลยนะครับนะถึงจะจบนั่นเองนะครับผมก็ มีโอกาส drop ก็น้อยอยู่นะครับหรือว่าผมไม่มั่นใจนะแต่ผมเล่นจัดอันดับมาผมก็2ตาผมได้ที่1ก็ได้กล่องมาทั้ง2ตาเลยก็ไม่มั่นใจว่าถ้าไม่ได้ที่1จะได้หรือเปล่านะสำหรับโหมดทั่วไปหรือว่าโหมด rank เนี่ยเอาเป็นว่าถ้าใครเล่นโหมด rank แล้วก็ไม่ได้ที่1แล้วก็ยังได้กล่องมาเนี่ยก็มาคอมเมนต์กันหน่อยอาจจะอยู่ที่แบบการ drop ก็และการสุ่ม drop นะครับแต่ผมแนะนำคุณผู้ชมเลยให้ไปเล่นเป็นโหมด 4v4 เนาะถ้าใครอยากเก็บเหมือนผมเนี่ยอยากได้10กล่อง20กล่องเนี่ยผมบอกเลยว่าวันเดียวเนี่ยคุณผู้ชมสามารถเก็บได้ถึง 20-30 กล่องกันเลยนะครับนะก็สามารถเอาไปใช้กันได้สำหรับสูตรการเล่นแบบ 4v4 นะครับผมนะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับนะก็คือมันจบไวกว่านะครับเพราะว่าเราเล่นเป็นโหมดธรรมดาเนี่ยประมาณ20นาทีเลยเรามาเล่นเป็น 4v4 เนี่ยประมาณ10นาทีเล่นได้รับถึง2กล่องเลยนะครับผมนะแนะนำให้ไปเล่น 4v4 เนาะถ้าใครอยากได้กระเป๋าจริงๆแบบกระเป๋ามันเท่ไงผมก็เลยแบบทำคลิปตัวนี้ขึ้นมาแบบกระเป๋าเท่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดกันเนาะกิจกรรมตัวนี้ก็คือมีตั้งแต่วันที่16จนถึงวันที่24นะก็ไม่ต้องรีบก็ได้ก็อย่างที่บอกแหละก็ถึงวันที่24เลยนะครับผมก็มาสุ่ม drop หลังจบแมตช์นั่นเองนะครับผมนะก็รู้สึกว่ามี Lucky Royale มาใหม่ด้วยใช่ไหมผมนี่ เป็นตู้ EVO ใหม่นั่นเองนะครับผมนี่โอ้โหโคตรเท่ครับผมนี่แอนิเมชันแบบอลังการมากเลยนะครับผมนี่ก็คือมีชุดมานั่นเองเฮ้ย เขามีชุดมาสุ่มในนี้ด้วยนะครับผมนี่เป็นชุดเซตแมกมาโบนนั่นเองนะครับผมนะเอ้ยโคตรเจ๋งอะทุกคนก็คือเอาชุดมาแบบมาอยู่ในตู้ด้วยตอนนี้เฮ้ยโคตรดีอะทุกคนไม่แบบถ้าแบบเราเกลือจริงๆเราไม่ได้พิมพ์เขียวเราก็มีโอกาสสุ่มได้ชุดไปเลยนะครับผมนี่โอเคผมก็ที่ผมเล็งๆไว้นะครับผมอยากได้เป็นสีม่วงนะเป็นสีม่วงเป็น neon bone นั่นเองนะครับผมก็ สูงสุดก็คือเป็น lava bone มี golden bone เอ้ย golden โคตรสวยอะเสียงแบบมีแสงวิบวับวิบวับด้วยอะโคตรเท่ แต่ผมชอบสีม่วงเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหโคตรสวยนี่ดูดิทุกคน เฮ้ยโคตรสวยจริงๆอ่ะทุกคนก็สามารถมาจัดกันได้แล้วสำหรับตู้ Evolution ใหม่ Black Bone นั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับอย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะครับโอเคผมมี3บัตรลองที่ลองสุ่มไปหน่อยปึ๊บปึ๊บ โอเค <laughs> อย่างเกลือนะครับผมเอาเป็นว่าคลิปวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผมนะถ้าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมนะคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผมนะก็อย่าลืมไปหาเก็บกล่องพังใหม่กันด้วยนะครับผมก็คืออย่างที่บอกนั่นแหละ drop หลังจบแมตช์นะคุณผู้ชมก็ได้แต่จะไปเล่นไปหมดอะไรแต่ผมแนะนำเป็น 4v4 เนาะจะได้รับกล่องเยอะกว่าปกตินั่นเองเพราะว่าเราใช้เวลาน้อยแล้วก็มีเวลาเก็บกล่องเยอะนั่นเองนะครับนะเอาเป็นว่าคลิปวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับนะคุณผู้ชมเก็บกล่องพังเนี่ยได้กี่กล่องกันแล้วใครได้เยอะสุดเท่าไหร่กันแล้วก็มาคอมเมนต์กันได้ส่วนใครได้ skin กระเป๋าแล้วเดี๋ยวก็มาคอมเมนต์กันหน่อยนะว่าหมดไปกี่กล่องนั่นเองนะครับนะก็ผมเนี่ยหมดไป10กล่องก็คือเมื่อกี้เลยก็คือเกลือมากๆเลยไม่ได้อะไรเลยนะครับนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวใครมีสูตรในการเปิดกล่องหรือว่าใครเปิดไปกี่กล่องดวงดีเนี่ยก็มาคอมเมนต์กันได้ใต้คอมเมนต์เลยมาอวดกันได้นะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วจริงๆนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
Memories die out too hard. We were traveling the mountains Just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we couldn't higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my funland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club.